84ลบ1นะครับคูณด้วย24ก็ประมาณ11บวกด้วย1992ก็2003นะ2003 2003ก็ เราเริ่มต้นด้วยเท่าไหร่ฮะ เราเรียนก็ดูนะฮะอันนี้ แถวที่84มันพจน์ที่84พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3มันก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะก็ อันนี้ ก็2,000เท่าไหร่2,003 2,003ห่างกันทีละ3เนี่ยต้อง2,000เท่าไหร่ครับ6ต่อไป2,009อันนี้2,012เราก็ตอบได้เลยว่าอยู่หลักที่เท่าไหร่ครับ หลักที่2คำตอบก็คือหลักที่2นะครับ คำตอบนะหลักที่2ได้นะ2003 2006 2009 2012อันนี้คือพจน์แถวที่เท่าไหร่ พจน์ที่84นะครับพจน์84ก็ตามพอสมควรนะครับพจน์84ก็ไล่มาปุ๊บได้หลักที่2เรียงให้ดีนะเรียงซ้ายเรียงขวาดูให้ดีนะเพราะเราจากน้อยเนี่ยนะฮะตัวนี้35 38 31 31เพราะเราเรียงไปตรงนี้ก็ตอบหลักที่2ถ้าเราเรียงวันนี้จะตอบหลักที่4ทันทีเลยไม่งั้นก็อาจจะพลาดได้นะฮะคำตอบก็คือหลักที่เท่าไหร่ครับที่2ตอบหลักที่2มาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อสอบ PAT1นะฮะ ของเดือน กรกฎาคมนี่มีหลายข้อนะครูขอทำ อันอื่นบ้างนะครับ ข้อนี้ถามว่า จริงๆแล้วเนี่ยโจทย์ประเภทนี้หลักสูตรเก่ามีนะฮะนั่นมันเป็นเรื่องของ กรุ๊ปนะเรื่องกรุ๊ปแต่ข้อสอบ ของใหม่นี่มันจะไม่มีนะครับเขาตัดออกไปเพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็ลองดูว่า ข้อนี้ทำได้ไหม คุณจำได้ว่าโจทย์ข้อนี้ a ดอกจัน b เท่ากับ a ยกกำลัง b เนี่ยลักษณะนี้มันมีในข้อสอบสมัยนู้นนะปีประมาณ2530 31เลยนะฮะกูแต่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ อ่ะลองดูนะฮะเขาถามว่ากำหนดให้ a ดอกจัน b เนี่ยเท่ากับ a ยกกำลัง b สำหรับ ab เป็นจำนวนนับพิจารณาข้อความต่อไปนี้สำหรับ abc เป็นจำนวน นับนะ n นี่คือจำนวนนับนะฮะนะครับ ก็ a ดอกจัน b เท่ากับ b ดอกจัน a ไหม ถามว่าถูกหรือผิดเนี่ยนักเรียนอาจจะยกตัวอย่างตัวเลขอะไรก็ได้นะครับที่สามารถแย้งได้หนึ่งกรณีเราก็บอกข้อความนั้นผิดทันทีเลยเพราะฉะนั้นก็เราแย้งอะไรเนี่ย เราสังเกตนะครับเอาทีละข้อเลยกันฮะ2ดอกจัน3เรารู้ว่า2ดอกจัน3ก็คือ a ยกกำลัง b เอาตัวหน้ายกกำลังตัวหลัง2กำลัง3ได้8เราเอา3ดอกจัน2นะครับ ก็เป็น3กำลัง2 3กำลัง2ได้แหละ ตัวเลขก็เป็น9จะพบว่า8กับ9เนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็บอก2ดอกจัน3กับ3ดอกจัน2เนี่ยมันก็ไม่เท่ากันเช่นกันนะครับ ถ้าไม่เท่ากันเราก็สรุปว่าอะไรเพราะฉะนั้น A ดอกจัน B เท่ากับ B ดอกจัน A เนี่ยจริงไหม ก็ตอบว่าไม่จริง อันนี้ไม่จริงนั่นเอง ข้อกอไก่หมดแล้วนะครับนี่คือข้อกอไก่ ข้อไข่ว่าง่ายครับข้อไข่เราก็บอกว่า A ดอกจัน B ดอกจัน C เท่ากับ A ดอกจัน B ดอกจัน C ไหม ขอไข่นะ ถ้าทางที่ดี เราลองยกตัวอย่างตัวเลขกัน ง่ายๆ2ดอกจัน3ดอกจัน4 2ดอกจัน3ก็เป็นเท่าไหร่2กำลัง3ดอกจัน4 2กำลัง3ก็เป็น8ดอกจัน4ก็ได้8ยกกำลัง4 8ยกกำลัง4นะครับ ตอนนี้เราลองดูครับ2ดอกจัน3ดอกจัน4นะฮะ ก็ได้เป็น2ดอกจัน3ยกกำลัง4 3กำลัง4ได้81นะครับ81ก็ได้2ยกกำลัง81ทีนี้ลองดูว่า8ยกกำลัง4เนี่ยเมื่อกี้เราดูว่า8กำลัง4ก็คือ2กำลัง3 6กำลัง4 2กำลัง3ก็เป็น2กำลัง12เห็นไหมเท่ากันไหม จะพบว่าอะไร จะพบว่า2กำลัง12เนี่ยมันไม่เท่ากับ2กำลัง81นะตัวนี้ไม่เท่ากัน2กำลัง12ก็คือ2ดอกจัน3ดอกจัน4มันไม่เท่ากับอะไรครับ2ดอกจันเล็บ3ดอกจัน4เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า A นะ A ดอกจัน B ดอกจัน C มันก็เป็นไงครับเท่ากับ A ดอกจัน B ดอกจัน C ไหม อันนี้ก็ตอบได้เลยว่าไม่จริง ไม่จริงนะเราก็ตอบได้เลยไม่จริง อันนี้ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะต่อไปข้อควายนะครับ ข้อควาย คอควายบอกว่าไงครับ บอกว่า อันนี้ไม่จริงสองข้อแล้วนะกขอไม่จริง คอควายก็บอกว่า A ดอกจัน B บวกด้วย C เท่ากับอันนี้ A ดอกจัน B บวกด้วย A ดอกจัน C ไหม อันนี้นักเรียนอาจจะทำไปตรงๆเลยก็ได้นะครับ ตรงๆ ก็ทำในวงเล็บ A ตัวนี้ก่อน A ก็เป็นยกกำลัง B บวก C นะครับ อันนี้ได้ A ยกกำลัง B บวกด้วย A ยกกำลัง C อันนี้ กำลังบวกเนี่ยเราแยกมาเป็น A กำลัง B คูณกับ A กำลัง C เท่ากับ A กำลัง B บวกด้วย A กำลัง C ไหมอันนี้ก็ตอบว่าไม่จริงนะครับ เราก็ไม่จริงเลย ข้อควายก็ไม่จริงนะครับกขคไม่จริงแล้วนะวันนี้ถ้าเราดูแล้วมันอาจจะ ตอบได้เลยนะครับงอไม่ต้องทำก็ได้นะครับข้ององอ A บวกด้วย B ยกกำลังดอกจัน C เท่ากับ A ดอกจัน C บวกกับ B ดอกจัน C ไหม อันนี้ก็ดอกจันนี้ก็หน้า ยกกำลัง C เท่ากับ A ยกกำลัง C บวกด้วย B ยกกำลัง C อันนี้ไม่จริงนะครับ ถ้าเราแทนค่า A เท่ากับเท่าไหร่ A เท่ากับ2 B เท่ากับ1 C เท่ากับเท่าไหร่3เนี่ย จะไม่จริงเลย ก็อันนี้2บวก1กำลัง3นะฮะเท่ากับ เท่าไหร่2กำลัง3บวกกับ1กำลัง3ไหมนี่3กำลัง3ได้27อันนี้8บวกกับ1เท่าไหมอันนี้ไม่จริงอันนี้มันไม่เท่ากันแน่นอน อันนี้ เขียนแล้วไม่จริงแล้วก็ไม่จริงเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า a บวก b ดอกจัน c เท่ากับ a ดอกจัน c บวกกับ b ดอกจัน c อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่จริงคำตอบก็คือ ข้อ4ผิดทุกข้อนะครับ ผิดทุกข้อ แม้คำตอบก็คือ ข้อ4ก็นักเรียนก็ลองไปดูอีกทีนะฮะ โจทย์นะครับ ลองมาดูข้อ นี้นะฮะ หมดได้ไหมครับ ก็ ลองดู ไล่มานะครับ โจทย์ทันไหมครับ ข้อสอบPAT1เดือน มีนา53นะครับ ก็มันจะนั่นนิดหนึ่ง มีนา เดี๋ยวเขาว่าดีนะ เขาบอกว่าพิจารณาการจัดเรียงลำดับของจำนวน2 3 4 5 6จุดๆไปเรื่อยๆนะครับในตารางต่อไปนี้ แถวที่1ก็มี9 17แถวที่2 2 8 46แถวที่3 3 7 11 15แถวที่4 4 6 12 14แถวที่5 5 13เนี่ย นักเรียนลองดูนะครับเขาถามว่าเราอยู่แถวไหนนะครับ ตอนนี้เราลองดูสิตัวเลข มันไล่2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้วมา41 12 13 4 15 16 17ตอนนี้ถามว่า 2,400 อยู่ในแถวไหนนะครับ ก็เราไล่มานี้ คุณมุมมองครูนะมุมมองครูเพราะฉะนั้นมุมมองนักเรียนอาจจะทำแบบคนละอย่างเนี้ยครู5 9 5 9 13นะฮะ13 17อันนี้ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4อันนี้เลขคี่เลขคู่เลขคี่เลขคู่เลขคี่อยู่ข้างล่าง นะครับ เลขคี่อยู่ข้างล่าง เลขคู่อยู่ข้างบนนะครับก็กดไล่มา5 9 13 17อันนี้ห่างละ4นะฮะ21นะครับ แล้วก็25ไล่ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นลำดับเลขคณิตก่อน เป็นลำดับเลขคณิตนะฮะ เป็นลำดับเลขคณิตนะครับ ก็สูตรว่าไง an เท่ากับ a1 บวกกับ n ลบ1 d a1 เราคืออะไร5 n เรายังไม่รู้นะฮะลบ1 d d เราคือ ลบกัน13ลบ9 9ลบ5 17ลบ13เนี่ย d เราคือ4มี d เท่ากับ4นะครับ แล้วก็แบ่งค่ากันไป ก็กระจายเข้าไปได้เท่าไหร่ครับ ก็ออกเป็น an ได้เท่าไหร่ครับ5บวกด้วย 4n ลบด้วย4ก็เป็น5ลบ4เหลือเท่าไหร่1บวกด้วย 4n อันนี้คือ an ทีนี้เราลองดูที่ว่าเอ๊ะเรา จะพจน์ที่เท่าไหร่ถึงได้ประมาณ 2,400 นะครับแล้วก็พจน์ที่ 600 แล้วกันนะครับ64 2004นะพจน์ที่600นะครับ ก็600นะครับ1บวกด้วย4คูณ600ก็ได้เป็น1บวกด้วย2,400ก็ตอบเป็น 2,401 อันนี้คือพจน์600 600เลขคู่นะอันนี้เลขคู่ เลขคู่นะเลขคู่ เลขคู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง ถ้านักเรียนก็ลองดูมานะ นี่เลขคู่นี่เลขคี่นะเลขคี่ไอตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัววงกลมนะเพราะฉะนั้นเลขคู่มันก็ 2,400 เนี่ย 2,401 2,401 เนี่ยตัวนี้คือตัวที่600นะฮะเพราะฉะนั้นเราลดลงทีละหนึ่งอันนี้ 2,400 แล้ว 2,400 ต้องอยู่ในแถวที่เท่าไหร่ครับอยู่แถวที่ 2แล้วก็ตอบแถวที่2ก็สบายใจนะฮะ คือนักเรียนนะครับนักเรียนต้องสังเกตเองนะครับว่าข้อสอบตรงนี้เราจะนั่นทำยังไงนะครับ มันต้องเป็นคนช่างสังเกตอันนี้คือมุมมองของครูนะครับนักเรียนอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งอาจจะทำแบบทางก็ได้บางคนบอกว่าเอ๊ะคุณทำไมคุณต้องคิดอย่างเงี้ยในเมื่อคุณมุมมองไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ในสังคมเมืองไทยนะครับ ถ้าเราฟังความคิดเห็นคนอื่น เราก็สามารถจะได้รับรู้ว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงคนนี้เราคิดยังไงนะครับมันจะก็ พูดยังไงว่า อย่าไปปิดกั้นตัวเองพยายามฟังความคิดเห็นคนอื่นว่าคนอื่นเขาคิดยังไงถ้าเขาอื่นคิดดีกว่าเราเราก็ต้องเอาแนวความคิดของเขาเนี่ยไปใช้นะครับไอ้หลักการนี้คือหลักการคณิตศาสตร์นะฮะก็ครูฝากไว้แค่นั้นเองนะครับอย่างบางครั้งเนี่ยโจทย์ข้อนี้ ถามว่าครูทำได้หรือเปล่า ครูก็พยายามสังเกตนะครับ ครูสังเกตไม่ได้สักทีนะ ครูก็ต้องโทรศัพท์ถามเพื่อนนะครับอันนี้ครูต้องยอมรับว่าคุณต้องสอบถามเพื่อนครูก็พยายามสังเกตนะ จำนวนต่อไปนี้เรียกว่าจำนวนแพทนะ จำนวนต่อไปนี้ไม่เป็นจำนวนแพทนะ ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจำนวนแพทอันนี้ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกต